สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้นะฮะก็เป็นสูตรพยัญชนะ แค่ชื่อสูตรนี้ก็ชนะแล้วนะครับมีสมาชิกถามกันเข้ามานะครับผมก็ไม่ได้ทำไปหลายงวดแล้วเนาะนะครับก็นั่นแหละนะครับก็เอาในที่ในปกสลากนี่แหละนะครับพยัญชนะนะครับคำในปกสลากนี่แหละมาเป็นเลขเด่นนะครับเนาะมาดูกันว่านี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็เริ่มทบทวนคร่าวๆนะครับตั้งแต่ในนะครับในงวดหลังจากโควิดมานะครับก็คือ1กันยานะครับก็คือสูตรนี้นะครับจะเอานะครับพยัญชนะข้างหน้า4ตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่คำว่าจังหวัดไม่เอานะครับก็จะเป็นที่ในขอไข่ออ่าง นอหนูขอไข่นะครับ ขอไข่ นะครับแล้วก็ออ่าง นอหนูแล้วก็ ขอไข่นะครับก็ลำดับพยัญชนะไทยนะฮะก็จะเป็นในที่01ถึง44นะครับขอไข่02เนาะออ่าง4 3นะครับนอหนู2 5เนาะแล้วก็ขอไข่0นะครับ02เนี่ย จับแบบนี้นะฮะเราจะได้ตัวเด่น3ตัวมา1ตัวนะครับก็จะนำในตรงนี้เลยนะฮะพยัญชนะตัวแรกเลยนะครับ เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ นี่ก็จะได้ที่1 2 3นะครับส่วนชุดตัวที่จะมาจับเลยเนี่ยนะครับก็นำในที่ในตัวนี้นะครับจับบวกกันหลักหน่วยตัวนี้จับบวกกัน5บวกกันกับ2นี่ก็จะได้ในที่ใน7นะครับก็จะเป็น7เนี่ย ได้7แล้วนะครับก็จะเพิ่มไป ลดมา1แต้มนะครับ เพิ่มไป3แต้มเนาะ7 8 9 0นี่แหละครับ มาจับนะครับ แต่ถ้าดูแบบนี้แล้วนะครับถ้าจับคู่แล้วเนี่ยมันก็เยอะไปนะฮะเดี๋ยวผมมีวิธีตัดนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะสำหรับในผลที่ออกเลยเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 3 2 8 3 3 3 2นะครับแล้วก็ ล่าง8 3นะครับก็มาในที่ใน38นะครับเนาะเนี่ย3นี่ก็8นะครับก็มาล่าง ถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะฮะก็เป็นธันวาเนาะนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในนครลำปางนะครับนครลำปางเมืองรถม้านะฮะก็4พยัญชนะข้างหน้านะครับก็จะเป็นนอหนูคอควายรอเรือแล้วก็รอลิงนะครับเนาะก็จะเป็นในที่นอหนู นะฮะแล้วก็คอควายรอเรือ แล้วก็ลอลิงนะครับลำดับพยัญชนะนะฮะก็จะเป็นนะครับลำดับนอหนูนี่ก็จะเป็นในที่ใน25คอควายนี่ก็จะเป็นในที่ใน04นะครับแล้วก็รอเรือนี่35ลอลิงก็36เหมือนเดิมเลยนะครับก็เอาในนะครับในตัวแรกพยัญชนะแรกเนี่ยมันเป็นเลขเด่นนะครับเพิ่มแต้มลดแต้ม5เพิ่มไปเป็น6ลดมาเป็น4นะครับ4 5 6นะฮะตัวที่จะมาจับเลยก็นำตัวนี้ในหลักหน่วยจับบวกกันนะครับนอจับบวกกัน5บวกกันกับ6นะฮะก็จะเป็นที่ได้1ลดแต้มมานะครับเพิ่มไป2 3 4เพิ่มไปให้ได้5ตัวเด่น นะครับเนี่ยจับ2ชุดเนาะนะฮะก็ผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน805นะครับ บน805ล่าง08นะครับ ก็มานะครับในที่ใน50นะครับ นี่5อันนี้ก็0นะครับก็มาในที่ในบนสลับบนสลับล่างนะครับ ถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับในปี66นี่เลยพยัญชนะข้างหน้านะครับผมเขียนไว้รอแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะก็เลขข้างหน้านะครับพยัญชนะตัวข้างหน้าลดแต้มนะ6เป็น5เพิ่มไปเป็น7 5 6 7นะครับตัวที่จะมาจับเลยก็เอาในตรงท้ายตรงนี้นะฮะ3บวกกับ3ก็จะเป็น6ลดแต้มไปก็จะเป็น5นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น7 8 9นะครับจับชุดจับคู่กันนะครับแล้วก็ผลที่ออกเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ใน6 6 5 2นะครับบนแล้วก็ล่างก็จะเป็นในที่ใน55นะครับก็มาในที่ใน55นะครับใน5 5นะครับก็มาล่าง มาล่างมาบนมาล่างนะครับ วันนี้จะมาบนไหมนะครับก็สัญจร101ไม่ใช่สิสัญจรสารคามนะครับผลกระติบข้าวนะครับหอยหีบนอหนูกอไก่รอเรือนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะข้างหน้าก็จะได้นะครับในที่ในนะครับ012เนาะเลขเด่นนะครับตรงนี้ก็จะได้ในที่ใน5 6 7 8 9นะฮะก็ถ้าจบจากหมดนี้ก็ไม่คุ้มหรอกนะครับเดี๋ยวผมมาตัดให้มันน้อยๆนะครับผลออกก็จะเป็นในที่ใน2 72นะครับ09ก็มาในที่ใน72นะครับแล้วก็09นี่7 2นะฮะ7 0 9ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเมื่อกี้มาล่างแล้วก็มาบน นะครับ มาดูในงวดถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับสะพานนะฮะก็สัญจรสระบุรีเหมือนเดิมเลยนะฮะข้างหน้าก็พยัญชนะตัวหน้า เป็น901นะครับเนาะส่วนตัวมาจับ5บวก5เป็น10ก็ได้0 9 0 1 2 3นะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน478บน478นะครับล่าง91แล้วก็มานะครับในที่ในนะฮะใน91นะฮะ9119เนาะนะแต่ นี่9มี1นี่91เอาตัวไหนก็ได้นะครับก็มาล่างนั่นแหละมาบนแล้วก็มาล่าง รอบนี้จะมาบนไหม มาดูนะครับสัญจรโคราชนะครับโคราชนะฮะตัวข้างหน้านะครับก็จะได้ ปอปาเนาะนะครับก็เป็นประตูนะครับเนาะประตูชุมพลนะก็ ลดแต้มเป็น6เพิ่มแต้มไปเป็น8 6 7 8นะครับก็เอาตรงนี้บวกกัน1บวกกันกับ0ก็จะได้1ลดแต้ม2 3 4นะครับผลที่ออกเลยเนาะนะฮะก็จะออกไปในที่ใน097 097แล้วก็91นะครับก็มานะครับ เข้าไม่เข้า97 097บวกกันเป็น1เป็น0นะครับ97 91 67บวกกันเป็น 1 0 0 9 109เนาะ นะ ต้องลดไปอีกนะ ผมน่าจะดูผิดนะเนี่ยอ่ะนะครับก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นนะครับในงวดนี้เนาะ ก็จะเป็นในที่ใน2 2 3 4นะฮะอ่ะแล้วก็นะครับอันนี้ก็จะเป็นในปีนี้นะฮะ นี่ ก็เลยมันมีจังหวัดเนาะไม่เอาคำว่าจังหวัดเอาเมืองสงขลานะครับในเมืองตรงนี้นะฮะ เราจับตรงนี้บวกกันนะครับ7บวกกันกับ0นี่ก็จะเป็นในที่ใน7นะครับ8 9 0นะลดมา ลบลดแน่นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน6 6 0 3แล้วก็79นะครับก็มาในที่ใน03นะใน3มี3นะครับแล้วก็0ก็มาบน นะครับถัดมานะฮะก็จะเป็นในที่ชัยนาทนะครับ เนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาเนาะอ่ะก็จะเป็นในที่ใน1 1 2 3นะครับส่วนตัวมาจับก็คือ5บวกกับ8นะครับก็จะเป็น3 4 5 6ลดแต้มมานะครับผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน5 9 3แล้วก็42นะฮะก็มาในที่ใน42นี่4นะฮะแล้วก็นี่2ก็มาล่างนะครับครั้งก่อนมาบน อันนี้มาล่างนะครับก็ล่าสุดเน้นบนแล้วกันนะครับล่าสุดสัญจร101นะครับก็พยัญชนะข้างหน้า หอหีบออ่างหอหีบวอแหวนนะครับ ก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็ซื้อไว้นำไปจับนะฮะไม่ชอบก็ผ่านได้บางทีมันก็อาจจะไม่มาออกตามนี้เลยก็เป็นได้นะครับหอยหีบ41ออ่าง43 41หอยหีบแล้วก็37วอแหวนนะครับเหมือนเดิมเลยนะเอาข้างหน้า นะครับ0 1 2 1บวกกันกับนะครับ7ก็จะเป็น8 9 0 1ลดมาก็จะเป็น7นะครับ ก็ถ้าจับคู่เนาะนะฮะก็จะได้ในที่ใน0 0 1 2 0 1 2ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ เน้นบนเพราะว่าครั้งก่อนมาล่าง นะครับก็จะเป็นที่7 8 9 0แล้วก็1นะครับ นี่แหละนะครับ เยอะนะครับเยอะก็ถ้าเท่าที่ดูแล้วนะครับเท่าที่ดูเนี่ยผมไปลองไปจับบวก ตรงอื่นเนี่ยจับบวกอย่างอื่นเนี่ยจับบวกกันเนี่ยมันจะชนกันในที่ใน901นะครับ ในตัวตรงนี้ก็แสดงว่ามันก็ตัดไปนะครับในที่ นี่ ตัดไปเหลือแค่นี้นะครับเหลือ9ชุดบน เนี่ย ไว้สิบอกตัวตัดบอนะครับเนาะ <laughs> อันนี้แหละนะฮะลองนำไปจับดูแล้วกันนะครับเน้นบน นะครับเน้นบนเนาะจะเป็นในเลขไหนนะครับ แต่เลขดังก็มีอยู่ในนี้นะครับ21ก็น่าสนใจทำไมน่าสนใจ อย่าลืมว่า นี่งวดถัดไปนะครับ มันมักจะออกในงวดล่วงหน้านะครับซึ่งทำไมผมเอาตัวนี้มาให้ดูนะครับเพราะว่าเนาะในปีที่แล้วอันนี้ปีที่แล้วนะครับ เนี่ย งวดเมื่อกี้เนี่ยยังออกเลขเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ปกสลากเนี่ยมันชอบออกปกล่วงหน้านะครับ เนี่ยมันอาจจะไม่ออกเกี่ยวกับนี้ก็ได้มันอาจจะปกล่วงหน้าปกล่วงหน้าก็คือปปสนะครับถ้าตัวเลขในนี้ก็คือมี1 2นะฮะถ้าอยู่ในนี้ นี่ หรือจะเป็นตัวที่ตัดออก101 101 7ย่านน้ำ เด่น7หรือเปล่าผมก็ซื้อกัน7นะครับเนาะหรือจะเน้นเนี่ยแค่นี้ ก็ได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสูตรพยัญชนะนะครับเนาะแค่ชื่อสูตรนี้ก็ชนะแล้วนะครับเนาะ ยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะฮะใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดเนาะหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ